สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ เอส คิว อ คาวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota bZ หก ปี สองพันยี่สิบหก ครับรถ SUV ไฟฟ้าที่หลายคนจับตามองทั้งในเรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่ายที่หลายคนอยากรู้ว่าคุ้มค่าหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Toyota bZ หก สองพันยี่สิบหก นะครับ รุ่นนี้ถือว่ามาในแนวคิด Future Tech Design ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและล้ำหน้าอย่างชัดเจน ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นยาวแนวขวางทำให้รถดูดุดันและมีเอกลักษณ์ไฟท้ายก็เช่นเดียวกันครับ เป็นแบบ light bar เชื่อมต่อเต็มแนวพร้อมลวดลายที่ดูพรีเมียม กระจังหน้าแทบไม่มีเพราะเป็นรถไฟฟ้า bZ หก เลือกใช้แบบปิดทึบเสริมด้วยครีบแนวตั้งและช่องระบายอากาศบริเวณกันชนล่าง ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่แบบแอโรไดนามิกปรับดีไซน์ให้ลมไหลผ่านได้ดีขึ้น ช่วยในเรื่องขององค์การประหยัดพลังงาน ตัวถังมีขนาดใหญ่กว่า บี สี่ เอ็กซ์ เล็กน้อยครับ ความยาวรวมประมาณ สี่พันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ถือว่ากว้างขวางกว่า SUV ไฟฟ้าทั่วไป วัสดุที่ใช้กับตัวถังเน้นน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมกับโครงสร้างพิเศษที่โตโยต้าเรียกว่า อี ที เอ็น จี เอ แพลตฟอร์มสำหรับ อี วี โดยเฉพาะมีให้เลือกทั้งสีขาวมุกเทาดำน้ำเงินเข้มและสีแดงใหม่ ต่อมาในส่วนของภายใน Toyota bZ หก สองพันยี่สิบหก จะมาในสไตล์เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความล้ำยุควัสดุตกแต่งภายในเป็นแบบ soft touch และวัสดุรีไซเคิลตามแนวคิดรักโลกของ Toyota จุดเด่นภายในคือหน้าจอคู่ Dual Screen ขนาด สิบสี่ นิ้วแยกการแสดงผลฝั่งหนึ่งสำหรับระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยเป็นแบบใหม่ Semi-Yoke หรือพวงมาลัยแบบครึ่งวงกลมตามเทรนด์ยุคนี้ ปรับน้ำหนักได้ตามโหมดขับขี่เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทางพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขึ้นและปรับเอนได้ ระบบเสียงใช้ลำโพง เจ บี แอล สิบสอง จุดพร้อมระบบ Active Noise Cancellation ช่วยให้ภายในเงียบสนิทห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุประมาณ หกร้อย ลิตร และสามารถพับเบาะหลังได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มพื้นที่ได้อีก มาดูในส่วนของสมรรถนะ Toyota bZ หก สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ อี เอ ดับเบิลยู ดี ให้กำลังสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยหกสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน ห้าจุดแปด วินาทีถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับ SUV ไฟฟ้าขนาดกลาง แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ เก้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ระบบช่วงล่างหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut หลังเป็นแบบ Multi-Link ปรับจูนมาให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล รองรับระบบปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ โหมดได้แก่ Eco Normal Sport และ Individual ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ Remote Parking และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา สุดท้ายในเรื่องของราคา Toyota bZ หก สองพันยี่สิบหก เปิดราคาจำหน่ายเริ่มต้นในญี่ปุ่นที่ประมาณ หกจุดสอง ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นรุ่นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีบ้านเรานะครับ คาดว่าเมื่อเข้าไทยราคาจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสอง ล้านบาท โดยรวมแล้ว Toyota bZ หก สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็น SUV ไฟฟ้าที่มีดีไซน์สวยล้ำสมัยภายในหรูหราฟังก์ชันครบถ้วน และสมรรถนะที่ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าขนาดกลางจากแบรนด์ที่เชื่อถือได้ Toyota bZ หก เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เอส คิว อาร์ Car ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า